เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
โอ้โหเฮ้ยผมเอง Blippi เห็นด้านหลังผมไหม ใช่ รถจักรยานสีเหลืองครับ <laughs> วันนี้ผมอยู่ที่เทไนโนวอชิงตันครับ เราจะปั่นจักรยานสีเหลืองออกสำรวจเมืองนี้กัน <laughs> ไปกันเลย ว้าว วิ <laughs> เอาละ ก่อนที่ผมจะปั่นจักรยานต้องสวมหมวกนิรภัยนี่ซะก่อน ปลอดภัยเอาไว้ก่อน <laughs> เรียบร้อย เอาละ ไปสำรวจเมืองน่ารักแห่งนี้กันเลย ว้าว เฮ้ย มารู้จักกับชิ้นส่วนจักรยานหน่อยเป็นไง เอาละ รู้กันแล้วว่าผมสวมหมวกนิรภัย นั่นคือชิ้นแรกของจักรยานครับ ที่จริงไม่ใช่ชิ้นส่วนหรอกนะครับ แต่ถ้าจะปั่นจักรยานต้องสวมหมวกนิรภัยด้วย ส่วนนี้คือแท่นมือจับครับ แท่นมือจับตรงนี้เห็นไหม เป็นส่วนที่เราจับเอาไว้ขณะขับขี่ และหักเลี้ยวเหมือนเวลาเลี้ยวรถเลยล่ะครับ นี่ นี่ <laughs> จากนั้นสีเหลืองนี่ เรียกว่าโครงครับ มีไว้ยึดชิ้นส่วนจักรยานทั้งหมดเข้าด้วยกัน นี่คือเบาะรถนั่นเองครับ เอาไว้นั่งบนจักรยานครับ ซึ่งบุข้างในไว้นุ่มมากๆเลย ทำให้นั่งสบาย เรายังมีล้อกับยางอีกสองเส้นครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็คือบันไดจักรยานครับ พอปั่นตรงนี้ล้อหลังก็จะหมุนดูนะ เห็นล้อหมุนไหม ว้าว มันมีเบรกด้วย ควบคุมจากบันไดเหมือนกันเลยครับ ดูให้ดีนะ ตอนที่บันไดจักรยานหมุนไปข้างหน้า ใช่ ทวนเข็มนาฬิกา <laughs> แต่ตามเข็มนาฬิกาถ้ามองจากทางนี้นะ เออช่างเถอะ ถ้าเราปั่นไปข้างหน้าจักรยานก็จะเดินหน้า แต่ถ้าบันไดมันถอยหลังแบบนี้ จักรยานก็จะหยุด บางคันจะมีเบรกที่แท่นมือจับตรงนี้ครับ คันนี้ไม่มีนะ <laughs> ดูตรงนี้สิครับ สามารถเอาของมาวางบนฐานนี้ได้ ทั้งของชำ พิซซ่า ผัก หรืออะไรก็ได้ <laughs> เอาละ ขอหยิบหมวกมาใส่ก่อนนะครับ เราจะได้ไปสำรวจกันต่อ โอ้ เมืองนี้เล็กน่ารักจังเลย <laughs> เอาละ ออกรถได้ ว้าว เห็นผมปั่นจักรยานบนหญ้าใช่ไหม มันทำมาเพื่อปั่นตามถนนข้างทาง และพื้นที่เรียบๆ เรียกว่าจักรยานทางเรียบครับ แต่ยังมีจักรยานอีกประเภท อย่างเสือภูเขา ว้าว มันสามารถปั่นบนพื้นที่ขรุขระแบบนี้ได้ดีกว่า <laughs> วิ ว้าว <laughs> เอาละ ที่นี่คือสระหินครับ ผมจะพาไปดูนะว่าเป็นยังไง ว้าว แถวนี้เคยเป็นเนินเขามาก่อนครับ แต่คนสมัยก่อนขุดขึ้นมา ประมาณ หนึ่งร้อย ฟุต ลึกเท่ากับ สามสิบสาม เมตรเลยทีเดียวล่ะครับ แต่ไม่ถึงก้นสระแน่ ว้าว ว้าว ลงไปว่ายน้ำได้เลยนะเนี่ย ว้าว ตรงนั้นมีน้ำตกด้วยล่ะครับ ถ้าได้ว่ายน้ำต้องสนุกแน่ๆเลย ว้าว ว้าว ว้าวสงสัยจักรยานพังแล้วล่ะ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยพอดีเลยเมืองนี้มีที่แขวนจักรยานด้วย พร้อมเครื่องมือเต็มไปหมดเลย เอาละก่อนอื่นเลย แขวนจักรยานเอาไว้ก่อน โอ้ พอดีเลยอ่ะ ว้าว ดูสิครับ วิเหมือนขี่ยกล้อเลยอ่ะ วิววิวว้าว <laughs> เลิกเล่นได้มีงานต้องทำอีก มาซ่อมจักรยานเถอะดูสิมีประแจหกเหลี่ยมซะด้วยว้าว แล้วก็มี นี่ ไขควงปากแบนครับ ส่วนนี้ก็ ปากแฉกครับหรือไขควงมาตรฐานนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็คือประแจ เครื่องมือเยอะมากเลยแต่ผมว่าปัญหาคือ ยางแบน งั้น หมุนนี่ออกมาก็จะได้เติมลมยางได้นะครับใส่ไว้ตรงนี้แล้วจากนั้น มองเห็นไหมสูบลมเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยตอนนี้เราพร้อมลุยกันแล้วว้าวเฮ้ยผมว่าได้เวลาร้องเพลงเครื่องมือกันแล้วล่ะฮ่าฮ่า
ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ประแจใช้ไขเสียงดังแกร่งแกร่งส่วนคอนใช้ตอกตะปูเสียงดังปังปังปังและนี่ก็คือสว่านเจาะดังซื่อซื่อยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ทั้งเสียงตุบและเอียด สวบและกินยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งทั้งเสียงปังและตูม แกร่งและชิวยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งตัดสายไฟด้วยคีมีเสียงดังกรึบกรึบกระดาษเราก็ตัดด้วยกรรไกรดังแกรบแกรบยามที่เราใช้เครื่องมือก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนแค่เริ่มจากสวมถุงมือไว้แล้วก็ใส่แว่นที่หน้าเด็กชายเด็กหญิงยามที่เราใช้เครื่องมือ ต้องทำตามที่ผู้ปกครองกำชับไว้ดีๆ ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ยามที่เราใช้เครื่องมือ เราใช้เครื่องมือ เราจะได้ยินทุกสิ่ง ทั้งเสียงตูบและเอียดสวบและกริ้งยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่งทั้งเสียงปังและตูมแกร่งและชิวยามที่เราใช้เครื่องมือเราจะได้ยินทุกสิ่ง
ว้าวดูนี่สิครับนี่คือร้านแกะสลักหินเราซื้องานแกะสลักได้ <laughs> เฮ้ยใครกันครับเนี่ยหนูชื่ออะไรอ่ะ
ไวแอทฮะ
วายแอดเหรอทำอะไรอยู่ครับ
แกะสลักหิน
แกะสลักหินเหรอ ว้าว โอเค
ฮะ
เราจะใช้สิ่ว
ใช่ฮะ
แล้วใช้ตะลุมพุกตอกลงไปเหมือนตอกตะปู
อ่ะฮะ ใช่
ตอกแล้วนะ ว้าว ดูซะก่อน
ฮะ
เอาละตาหนูแล้ว โอ้ อยากระบายสีลงไปเหรอ
ฮะ
เอาเลย
ระบายสีแดง
ว้าว เก่งมากๆเลย ขอเข้าไปสำรวจในร้านได้ไหม
ได้ฮะ
เอาละไปกันเถอะ คุณสองคนเป็นยังไงบ้าง
ดีเลยครับ วันนี้อากาศดีมาก
ครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมเอียนวิลเลียม เป็นพ่อของไวแอดครับ
ผมคิด
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักคิด ช่วยพาผมดูของในร้านได้ไหม
คือเอ่อ ที่ผนังเรามีของหลายอย่างไว้สำหรับลูกค้า
ดูเหมือนกับว่า วาย แอด กับทีมงานแกะสลักของเหล่านี้จากก้อนหิน ใช้ตะลุมพุกกับเหล็กแหลมๆเหล่านี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะนะ <laughs> ว้าว ดูนี่สิครับ ดูเหมือนอะไรกันนะ เหมือนกับแอปเปิลเลย แต่แกะสลักจากก้อนหิน <laughs> เจ๋งมากๆเลยครับ เอาละไปสำรวจเมืองต่อกันดีกว่านะ เย้ ว้าว เฮ้ย ถึงสถานีดับเพลิงแล้วล่ะครับ รู้ไหมสถานีดับเพลิงมีรถอะไร ใช่ มีรถพยาบาลนั่นเองล่ะครับ มีรถดับเพลิง เฮ้ย ดูรถนั่นสิ ว้าว เจ๋งมากๆเลย ว้าว โอ้โห รถดับเพลิงของแท้เลยนะเนี่ย ว้าว เฮ้ย ตามผมมา เฮ้ย ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ครับ
ไปปฏิบัติหน้าที่แสดงว่ามีคนขอความช่วยเหลือ ขอผมไปด้วยได้ไหม
ได้เลย Blippi
โอเค เอาละ เราจะได้ออกไปช่วยคนกันแล้ว ต้องออกไปทำหน้าที่ดับไฟ เฮ้ย ก่อนอื่นเลย ปลอดภัยไว้ก่อน รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย เอาละรัดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วเตรียมรถให้พร้อมก่อนออกปฏิบัติหน้าที่เราจะต้องเข้าเกียร์ แล้วเราก็จะ ปลดเบรกรถจะได้แล่นออกไปได้ ออกไปช่วยคนกันดีกว่านะครับไปกันเลย เอาละพวกเขากำลังเดือดร้อนถ้างั้นเราไปกันเถอะ ดูสิครับ เคยเห็นรถตำรวจแล้วใช่ไหมแต่นี่ผมขับรถกระบะตำรวจอยู่ครับเอาล่ะ <laughs> จอดรถไว้บนพื้นหญ้าตรงนี้ก่อนนะ <laughs> เรียบร้อย เราออกสำรวจที่เหลือต่อเลยดีกว่า <laughs> ยาฮู <laughs> จำจักรยานสีเหลืองได้ไหมครับ วิธีที่เหมาะสมในการชมเมืองซึ่งดีกับสิ่งแวดล้อมโอเคเราไปกันเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันถึงอยู่กับที่ล่ะ โอ้ <laughs> คันนี้ต่างหากล่ะ <laughs> เอาละไปกันเถอะ ว้าว <laughs> สวัสดี
ไงฟลิปปี้
นั่นนายกเทศมนตรี <laughs> เยี่ยมเลยไปละนะ วู้ ว้าว สนุกจังเลยครับที่ได้ปั่นผจญภัยที่เทไนโนวอชิงตันครับ เป็นเมืองที่น่าประทับใจสุดๆเลยดีมากๆที่มีจักรยานสีเหลืองนี่นะครับให้คนได้ใช้ฟรีๆเยี่ยมที่สุดไปเลย เอาละต้องปิดรายการกันแล้วแต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็เพียงแค่สะกดชื่อผมมาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ B L I P P I Blippi เก่งมากเอาละแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย
มากันเถอะทุกคน เรียนสนุกสุขสันต์รีปี รีปี เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi